สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวไปหาปูกันนะครับ ปูเดี๋ยวไปหาแนวมากินกันได้ปะเนี่ย
คนเรามาแต่ลอยกระทงหรือบ่
หาแนวกินกัน
หาแนวไหนอะย่าอชิจะทำกับข้าวเดี๋ยวเรากินพร้อมกันก็ได้
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกครับ
จะตำส้มตำอยู่เนี่ย
พอดี FC ให้เงินมาครับ
แม่ก้อยจะ แม่ก้อยจะตำส้มตำโซฝีมืออยู่เนี่ย
ครับผม เดี๋ยวไปซื้อมาเสริมนะครับ ซื้อมาเสริมกินน้ำกัน
เดี๋ยวหาเนี่ยกินกันนะครับปู
ปลาผงปลาเผาครับ เดี๋ยวไปเบิ้งมีบ่เนาะทาง
หาปลาเผาด้วยครับพี่น้อง
อ๋อรถท่านได้มาอ๋อครับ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 ผมครับผมเอาครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวครับบรรยากาศตลาดนะครับ ตลาดน้อยหน้าบ้านลุง
จะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่าครับ
ทั่วต้มเหรอ กินข้าวน้ำกันได้ออีบ่ายสามบ่ายสี่ครับ หาแนวกินกัน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ใส่
ก็บอกกันปลาดุก
ไม่มีไหมเนี่ย
ข้าวโพด
ถ้าดูครับมี
หมี
ปลาไหมโอ้โหวันนี้ไม่มีนะครับ
มี
เอาไอ้ปลาเผาไม่ได้ขายป่ะครับ
ผู้ค้าร้านปลาเผา
อืม
นี่ไม่มีปลาเผานะครับ
ไปเลยไปเลย กระบอก
มีข้าวจี่ค่ะข้าวจี
มันรักหนี้บ่ตะกี้น่ะ
่ข้าวจี่
เรายางไปฟังคุณมาไปฟังคุณมาเอาทั่วต้มมาทั่วต้มมา
ดังผ่านมันจนผ่านหมด
โอ้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ตลาด
หาปลา
ปลาเผาไม่ขายครับวันนี้ปลาเผาไม่ขาย ถั่วบาท
เขาเมาเด้อเขา
หาเนี่ยกินนะครับ
ไปฝั่งนู้นครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
ตัวใหญ่ๆคนนี้นะกดไลค์ให้แล้วนะครับครับน้อยขอบคุณครับ นี่คือร้านค้าของสาวปานนะครับเด้อ
สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบรรยากาศที่บ้านลุงนะครับบรรยากาศที่บ้านลุง น่าจะได้แต่ส้มตำนั่นนะกินข้าวไปเป๊ะ
จ้านี่เด้อนี่
กินใส่
จ้า
กินกับปูนะ
อืมไปกินได้ยังจ้าอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะ
เอาอย่างก็ฮะ
เอาใส่กรอกปะทอดปะปะ
เขาต้องไปทอดเอาวะ
ไปทอดเอา
ปาล์มอยู่หันปะปาล์มอยู่ในหันปะ
บอ
อยู่อยู่น่ะ
ตูน
อยู่อยู่บ่
อืมเอาใส่กรอกก็ได้
ได้ก่อนไหมจ่าเอ็มสี่ชิ้นห้าสิบมาพิเศษให้
ขายไหนครับ เอาร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งได้เลย
เอาใส่กรอกนะครับ
ครับ
เอามัมด้วยไหมเดี๋ยวพี่แถมมัมให้เนาะ
แถมก็ได้ครับ
เอาสวยๆให้อ่าอันนี้ใหญ่ๆแถมนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้เอาแถมใส่กันก็ได้เนาะ
เราต้องเอาไปทอดหรือย่างหรือยังไงครับหม่ำ
ทั้งส่วนมากก็จะย่างค่ะ
ย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่ก็จะแถม
นี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อาหารเที่ยงเราวันนี้
ย่างค่ะ
กับร้านหม่ำแม่น้องแก้มนะครับจำหน่ายหม่ำไส้กรอก หมูไส้กรอกเนื้อนะครับสี่ชิ้นห้าสิบบาทนะ
มีแถมอีก
สนใจติดต่อนะครับนี่นะเบอร์โทรนะครับ
ใส่
อ่า อ่าแถมแถมขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอายังอีกครับลูกชิ้นเนาะ
หมดแล้วมั้ง ไปเอาเอาเอา
อ่าลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงครับนะ
หกไม้
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดหันนะ
เอาเบิร์ดเลยครับเอาหกไม้เลยครับ
เมาเลยบ่
เดี๋ยวได้ค่ะ โอ้ยบะมี่ย่อยวะค่ะ
บ่มีสามสิบห้าบาทก็เลยหาอยู่
ห้าสิบ
รอแป๊บนะคะ
ครับ ได้ลูกชิ้นกับไส้กรอกนะครับ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดสู้พญพองกินครับ
แสดงว่ามาทำข่าวตลาดที่นี่
นะครับลูกชิ้นนึ่งนะครับ ลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้นนึ่งน้ำแข็งใสนะครับเหมาหมดเลยครับเหลือหกไม้นะครับหมูเหมาหมดเลย
บรรยากาศนะครับ ที่ตลาดหน้าบ้านลุงนะครับ ตลาดหน้าบ้านลุง เดี๋ยวเราหาอาหารเที่ยงครับ หาอาหารเที่ยงอาร์ตเอาไปทอดแล้วก็ได้อ่ะเดี๋ยวน้องอาร์ตเอาไส้กรอกไปทอดนะครับ เป็นจักบาท
หกร้อยยี่ไม้ละสิบค่ะ
โอเคครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ เหมาหมดนะครับเหมาหมดหม้อ เพราะว่าคนหลายครับ
ลูกชิ้นไม่ทัน
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
แม่นบอกเหรอหนึ่งสองสามหกสิบโมเมนขอโทษ
พอหกสิบ
หกสิบ
ว่าอยู่อันหกถ้าร้อยยี่มันไม่ละเศร้าเนาะ
ขอโทษค่ะ
ลาดเลยก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับหกสิบบาทนะครับหกสิบบาท ลูกชิ้นนึ่งนะครับหกสิบบาท กินเขาวกินเขาวฮะ ครับ
กินกาแฟก็ยังง่วงอยู่เนาะ
ต้องเอาเข้มเข้มกว่านี้เข้มกว่านี้
กาแฟตอนนี้เฮ็ดอีหยังผมบ่ได้แล้ว
ครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าวด้วยกัน ขอบคุณครับ
มีกาแฟอีกขึ้นหลายรอบ
ฮะเอาเรามา
ยายบอกให้ซื้อไก่ยายนะร้อยยี่สิบตัวหนึ่งอะ
อยู่ใส
ไก่อบโอ่ง
อยู่ใส
นะอยู่หน้าบ้านยายนี่
สั่งไหนสั่งให้นะ
อยู่ร้านส้มตำนี่
สั่งให้นะ
เจ้า
สั่งสั่งให้หน่อยตัวหนึ่งอะมามามาเอามาเลย โทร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 ให้มาส่งนี่เลยเด้อเท่าไหร่
มันส่งมาแล้วนี่
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบ
โอเค โอเค
หนูบอกคนละแม่
ร้อยยี่สิบนะครับ
แม่ตะบุ้งอีกแม่ตะ
ตำฮุงอีกตำฮุงอีก เดี๋ยวครับ
ลูกติดสิ้น
ส้มตำเดี๋ยวเอ็มจ่ายด้วย เพราะว่ามี FC เขาเลี้ยง
อ้าวเหรอ ลูกชิ้นที่นู่นก็ที่ทอดก็บานเบิกเลยเด้
ไก่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่
ส้มตำอีกอีกโคกหนึ่ง
ส้มตำก็ครกละยี่
อันนี้จ่ายหรือยัง
ยังไม่จ่าย
เป็นร้อย
รวมเลยได้ไหม
เออ รวมกันเลยค่ะ
เอาเลยพากันมา
เป็นร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเออ
อืม
อ่านก็เลยว่าแกเลยเมื่อเช้า
ร้อยสี่ร้อยหกร้อยเจ็ด
ใกล้อันนั้นน่ะร้อยยี่สิบ
เออ เป็นร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
เอาอีกโคกหนึ่งเป็นร้อยหกสิบเออ
จ้า
อีกโคกหนึ่งนะครับ เป็นร้อยหกสิบบาทนะครับ
ไล่ก่อน ไม่อยากให้ใครเห็นความอัปลักษณ์ตัวเอง
โอ้ยกระสวยปานนั้นแหละเนาะสุดยอดเลย
ผู้ดังฟังชัด
ไม่เจ็บเสื้อเลยแล้วนะบรรยากาศจะเอา
ลืมเลยบ่
ลืมแล้ววันนี้นะ
เอ่อการตะเว้า
ใครเห็นว่าใส่อะไรไปแล้วบอกบอกป้าหน่อยลูก พากันบอกป้าเลยใส่อะไรไปแล้ว
ร้อยหกสิบนะครับ
ตายแล้วคราวนี้
ไก่หนึ่งตัว
ใส่ไปเลย
เอาไปลองร้อยหกสิบบาท ไก่หนึ่งตัว ส้มตำสองครก
หลายแซ่บหลาย
ครับผม
แม่นบ่
เออใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่อีกแซ่บอีก
อย่าพากันแหมหูเด้อมันเป็นเซ็งค่อยก็มาตาชิดคุณไหนถ้าค่อยทำเป็นนี่ยิ่งกว่าตาชิด
มีเปียมีครูแข่งแล้วจ้ะ
สามสิบหลอดนะค่อยนะไม่ใช่แค่แปดหลอด
บ้าบ้าอย่ามาอย่ามาแกล้งคอยเด้อห้ามแกล้ง
มาแล้วนะครับ อาหารของเรา
ไม่ยังสิแข่งสิสิแข่งครับผมบอกครับสิบอกท่านผมอยู่บ่
คอย
โอ้ยมาอยู่ดีโอ้ยตายแล้ว โอ้ยนี่ท่าคนกับโอ้โหโทษทีโทษทีโอ้ยใส่ไปแดกสองหลอดสามหลอด
มาแล้วนะครับ อาหารเที่ยง ได้ไก่ของยายจำลองหนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
ไก่อบวงโอ้จัดเต็มเลยครับ วันนี้
จัดเต็มเลย
มีอาหารเยอะมากนะครับ
ค่ะ
คนเยอะนะครับ กินด้วยกันนะครับ มี FC ต้องขอบคุณพี่ M นะครับ พี่ M อีกครั้งจากกรุงเทพนะครับ พี่ M จากกรุงเทพนะครับ มาสนับสนุนอาหารวันนี้นะครับ แล้วก็มีสมทบกันมาหลายอย่างเลยนะครับ
เซลเซลอยู่ไหนนะเซล
เจ้าจะได้เหมือนสีเขียวเนี่ย
ย่าชีก็ทำอาหารให้ปู่นะครับ ก็ให้หลานๆนะครับ
ผัดหลานไม่เอาหลานไม่เอาหลานเอาอันนี้เอาอันเอาทอดอันนั้นไว้ให้หลาน
ทอดเนื้อน่ะย่า
ทอดเนื้อไว้ให้หลาน
แล้วเอาให้น้องอะไรน้องจักรีเอาไหมน้องเหรอ
เออเอาไปให้น้องจะกิน
เนาะเอาให้น้องจักรีนะข้าวผัดข้าวผัดนี้จะเอาให้น้องจักรีนะคะ
ขนาดน้องจะกิน จ้าน้อง
กินข้าวผัดไหมลูก
น้องโองน้องน้ำมนต์จะเอาทอดเนื้ออย่างเดียวเขาไม่
ไม่เอาแล้วเหรอ
อืมครับ
เอาอะไร
เพราะว่าน้องน้องไม่กิน
ครับ ผมกับน้ำมนต์กินแต่ทอดเนื้อเนาะอืม
มีกับข้าวเหนียว จ้า
กินมาแล้วเหรอคะ
ครับ
ถามถามเขาแล้ว
น้องไม่เอานะ
เขาไม่กินข้าวผัดค่ะน้อง
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา เราไปเกียกินด้วยกัน โอเค
กินยากยากลูกชาย
<laughs>
ลูกชายน่ะกินยากยากลูกชายบ้าปะละอีบ้าปะโอ
เอาอีครับเรียบร้อยนะครับ กับข้าวยาชีก็เตรียมให้หมดแล้วนะครับ แบ่งให้น้องโอมน้องน้ำมนต์แล้วก็แบ่งมาทางหน้าบ้านนะครับ ให้ทีมงานปู่พองกับจ่าเอ็มทีมงานยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ
ใกล้กันรักมากใครกันรักมาก
ไพ่ก็ไปลักมา
ไก่มาแล้วนะครับไก่มาแล้ว
มักหุ้งก็ลักมา
อันนี้คือของของขโมยมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะพากันลาทำลายหลักฐาน
แซ่บได้ค่ะ เอาไง
เลย
ไปมากับผู้ใด
อันนี้ของใช่
มาจากคนอยู่นี่นะ
กินไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอละขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ซึ่งเอ็มจะอยู่นี่อีกประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับค่ายนะครับ สวัสดีครับ